ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู แท่นปั่นน้ำนะครับผม ติดกับเครื่องคูโบต้า อาร์ ที สิบสี่แรงนะครับผม ขับเคลื่อนง่ายครับผม เคลื่อนย้ายง่ายๆครับผมไปหน้างาน จะมี ไอ คานเหล็ก ไถนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้ ลากกับ รถไถหรือว่ารถ กระบะได้เลยนะครับผม นี่ครับ เพิ่งเสร็จเลยนะครับผมเดี๋ยวสียังไม่ ยังอาจจะยังไม่เสร็จดีนะครับผม เคลื่อนย้ายง่ายๆครับผม เคลื่อนย้ายกันได้เลยนะครับ ไปปั่นน้ำ ครับสนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ร้านรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ